สวัสดีครับวันนี้จากร้าน Mini Projector Thunder Pro นะฮะก็จะมานะครับรีวิวนะฮะการเชื่อมต่ออุปกรณ์มือถือผ่านกับ โปรเจคเตอร์ Thunder 200 Plus รุ่นนี้เลยนะฮะซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็มี Wi-Fi ในตัว ซึ่งสามารถที่จริงแล้วเนี่ยสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตภายในตัวได้เลยนะฮะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์มือถือแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง และจะวันนี้นะฮะก็จะ test ทั้ง 2 ระบบเลยก็คือ iOS แล้วก็ระบบ Android นะโอเคเดี๋ยวเราไปดู ภาพกันเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอเปิดเครื่องก่อนนะครับ โอเคภาพมานะฮะเดี๋ยวเราทำการเครื่อง บูตแป๊บหนึ่งนะครับซึ่งเปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นหน้าตาของระบบ Android นะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็คือหน้าตาหน้าหลักของAndroid นะในเครื่องของ Thunder 200 Plus นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการเชื่อมต่อให้ดูเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ test กับiOS ก่อนนะครับซึ่ง ที่ผมจะ test ก็คือจะเป็น iPhone 6 นะครับ ก็นะฮะไปที่ My App ซึ่งตรงนี้มันจะมีแอปต่างๆที่ทาง default ของค่าโรงงานเนี่ยมาให้แล้วซึ่งรวมถึงกับพวกแอปที่ไว้สำหรับเชื่อมต่อกับมือถือโดยจะแบ่งออกเป็น 2 แอปนะฮะซึ่งคือ 1 HappyCast ซึ่งสำหรับ iOS แล้วก็Miracast สำหรับพวก Android นะฮะเดี๋ยวเรา test iOS Part กันก่อนนะครับ นะเมื่อเปิดขึ้นมาเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ให้เราไปทำการ นะฮะเดี๋ยวผมขอเซตภาพสักครู่ นะฮะทีนี้ผมก็จะทำการเชื่อมต่อกับ iOS นะครับ ทีนี้ฟังก์ชันที่เราใช้กับ iOS ก็คือฟังก์ชัน AirPlay นะฮะ AirPlay นะฮะในมุมด้านล่างนะฮะสไลด์ขึ้นมาแตะเข้าไปนะครับ ทีนี้เราจะเห็นชื่อนะฮะ Happy Cast นะครับ แตะเข้าไปแล้วเลือกคำว่าการสะท้อนเนี่ยด้านขวาให้เรากดแตะเข้าไปหนึ่งครั้ง นะภาพก็จะมานะฮะ ภาพก็จะมาเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูเนาะ นะครับตอนนี้ภาพมาแล้วนะฮะ ภาพมาแล้วนะครับทีนี้ผมโฟกัสให้ดูทีนี้ก็สามารถเล่นผ่าน iPhone ได้เลยนะครับ เล่นผ่าน iPhone ได้เลย นะครับ สามารถเล่นอะไรได้บ้างนะฮะก็ เล่น Line Face นะครับ นะฮะ Thunder 200 Plus ตัวนี้นะฮะตอนนี้ทางร้านทำโปรโมชั่นอยู่ นะครับทำโปรโมชั่นอยู่ที่ราคา 8,990 บาท พร้อมนะฮะพร้อมแถมฟรีนะฮะจอแขวนดึงขนาด70 นิ้วหรือว่าขนาดกว้าง 1.8 เมตรยาว 1.8 เมตรเป็นแบบแขวนดึงนะฮะ ค่อนข้างแข็งแรงผ้าวัสดุค่อนข้างดีนะฮะกันแสงสะท้อนนะครับ ฟรีนะฮะ ต่างจังหวัดนะฮะ จะยังไม่รวมค่าจัดส่งก็จะคิดค่าจัดส่งเข้าไปเพิ่มอีก300 บาท ในการจัดส่งของฟรีแต่ว่าเป็นสินค้าอุปกรณ์ทางเราจะส่งให้ฟรี นะฮะก่อนสิ้นเดือนนี้นะฮะ31 พฤษภาคม 2590 2559 นี้เท่านั้นนะครับผมโอเค อันนี้มีอะไรอีก ดูหนังฟังเพลงYouTube ในของ iOS เนี่ย แอปจะมีปัญหานิดนึง นะครับเป็นทุกรุ่นนะฮะเป็นทุกรุ่นเลย iOS เนี่ยเวลาเชื่อมกับพวก DLNA เนี่ย จะมีปัญหาเรื่องของภาพจะเด้งให้เราไปใช้อย่างพวกเช่น พวกเข้าเบราว์เซอร์เอานะฮะ นะครับไปดูในการเล่น ในมือถือใน iPhone เนี่ยภาพจะโดนตัดนะฮะ ภาพจะตัดคือภาพจะไปออกที่ตัวโปรเจคเตอร์อย่างเดียวเลย
ถ้ามีเทศกาล
ส่วนมือถือจะเป็นในการ control ก็คือจะมีเวลา
เห็ดสายพันธุ์ญี่ปุ่นขนาด
control ไปข้างหน้า stop นะฮะย้อนกลับ
แบรนด์เห็ดสกัดเข้มข้น
นะครับ เดี๋ยวลองดูภาพต่อไปเอาตอนนี้ติดโฆษณานิดนึงนะฮะแป๊บนึง
ประโยชน์จากเห็ดสายพันธุ์ญี่ปุ่น หลินจือ ถั่งเช่า และไมตาเกะ ผ่านกระบวนการเฉพาะของแบรนด์
ดื่มง่ายจริงๆ
ดื่มแบรนด์เห็ดสกัดเข้มข้นทุกวันนะครับ
ที่จริงก็จะไงก็ไม่มีปัญหานะครับนี้ก็รอ นิดหนึ่ง นะครับ กอได้นะฮะสมมติผมกอ นะครับกอได้นะฮะ โอเคทีนี้ลองออก ทีนี้ลองมาดู ดูอย่างอื่นมั่ง
ตอนลูกศรกลับตาลปัตร
นะฮะก็สามารถดูการ์ตูนหรือดูอะไรผ่านออนไลน์ก็คือผ่านมือถือได้หมดเลย นะครับโอเคนะฮะอันนี้จะเป็นการเชื่อมต่อ
ไม่มีวิธีบัง
ของ iOS นะฮะเสียงก็จะไปออกที่โปรเจคเตอร์เช่นกันนะฮะ
ทำอะไรดีนะ
ถ้าเสียงเบานะฮะมือถือก็มีส่วนนะฮะในการเพิ่มเสียง
เออไม่ไหวแล้วไม่เข้าใจเลยสักนิดเดียว
นะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงที่โปรเจคเตอร์ก็ได้นะฮะ โอเค ผ่านนะฮะเรื่องของ iOS เพื่อทำการยกเลิกการเชื่อมต่อนะฮะเปิด AirPlay สไลด์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วกดไปที่ AirPlay กดปิดนะครับตรงสะท้อนนะครับภาพก็จะกลับมาเป็นอย่างเดิม